พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาวิเคราะห์ความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Ninja ZX-25R รุ่นใหม่ล่าสุดของปี 2020 ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ที่งาน Motor Expo 2019 ระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2562 ที่จะมาถึง นี่คือภาพ CG ล่าสุดของเจ้า ZX-25R รุ่นใหม่นะครับที่นิตยสารยังมิชีนของญี่ปุ่นได้มีการสร้างภาพขึ้นมา เพื่อประกอบคำบรรยายในนิตยสาร โดยมันถูกสร้างขึ้นมาจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับให้ดูแล้วมีความสมจริงมากที่สุด โดยทางยังมิชีนได้มีการวิเคราะห์ว่า รูปแบบดีไซน์ของเจ้า ZX-25R คันนี้ น่าจะมีการอิงรูปแบบมาจากรุ่น ZX-10R Super Sport 1000 cc ของคาวาซากินั่นเองครับ โดยในช่วงที่ผ่านมาผมได้มีการวิเคราะห์ถึงราคาค่าตัวของมันนั้น จะอยู่ระหว่าง 240,000 ถึง 260,000 บาท ซึ่งคุณผู้ชมส่วนใหญ่รับราคาตรงจุดนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 250 ซีซี 16 วาล์วที่มีพลังแรงม้าสูงสุดกว่า 60 แรงม้า รวมถึงรอบสูงสุดที่ทำได้กว่า 20,000 รอบต่อนาที บวกกับออปชั่นต่างๆที่มากมายกว่ารุ่นอื่นๆ เช่น Upside Down หน้า ดิสเบรกหน้าคู่ รวมถึงโครงถักแบบ Truss Frame หรือว่า Trellis Frame นั่นเองครับ นอกจากนี้แล้วยังมีสวิงอาร์มแบบใหม่ทำจากอลูมิเนียมอลลอยให้ความโดดเด่นสวยงามมากกว่าเดิมอย่างมากมายทีเดียว ดังนั้นราคาที่ว่าไว้ประมาณ 240,000 ถึง 260,000 บาท ทุกคนยอมรับได้ ซึ่งราคานี้ผมคาดว่าจะแพงกว่า Ninja 400 ในเมืองไทยประมาณ 40,000 ถึง 50,000 บาทด้วยกัน อย่างไรก็ตาม กระแสข่าวล่าสุดจากอินโดนีเซีย โดยเว็บไซต์ iwanmanalan.com ได้มีการกล่าวถึงแฟนเพจคนหนึ่งนะครับของเว็บไซต์ ได้มีการส่งข้อมูลมาให้ โดยกล่าวว่าได้ไปสอบถามพนักงานขายอาวุโสท่านหนึ่ง ที่โชว์รูมคาวาซากิในอินโดนีเซียแห่งหนึ่ง โดยสอบถามถึงเจ้า ZX-25R ว่าจะมีการเปิดตัวเมื่อไหร่ ก็ปรากฏว่าคำตอบที่ได้นั้น พนักงานขายอาวุโสท่านนี้ได้บอกว่ารถตัวจริงนั้นมาถึงสำนักงานใหญ่คาวาซากิเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่สามารถระบุวันได้ว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่หรือว่าอย่างไร แฟนเพจคนนี้ยังสอบถามต่อว่า เรื่องของราคาประมาณการเท่าไหร่ คำตอบที่ได้ก็คือระหว่าง 90 ล้านถึง 100 ล้านรูเปียสหรือประมาณ 192,960 บาท ถึง 214,400 บาท นี่คือราคาประมาณการคร่าวๆนะครับที่ 90 ล้านถึง 100 ล้านรูเปียส เมื่อแปลเป็นเงินไทยแล้วอยู่ประมาณนี้แหละครับ 193,000 ถึง 214,400 บาท ตามอัตราแลกเปลี่ยน 1 บาทต่อ 466 รูเปียสนั่นเอง ย้ำนะครับว่านี่คือราคาประมาณการที่อินโดนีเซีย ซึ่งผมจะเปรียบเทียบราคาให้ฟังดังนี้ครับ ถ้าเรานำราคาของเจ้านินจา 250 SE เบรก ABS ปี 2019 เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 250 ซีซี ที่วางจำหน่ายในอินโดนีเซียราคาประมาณ 160,800 บาท หากลบกันแล้วส่วนต่างของราคาของเจ้านินจา ZX25R ตัวใหม่ จะแพงกว่าประมาณ 32,160 บาท ถึง 53,600 บาท ซึ่งถ้าหากว่าเรานำราคาส่วนต่างตรงนี้นะครับมาบวกกับราคาของ Ninja 250 เบรก ABS ในเมืองไทยของเราที่ตั้งไว้ 179,500 บาท ก็จะเห็นว่าถ้าบวกเข้าไปแล้วเนี่ยจะกลายเป็นราคาระหว่าง 211,660 บาท ถึง 233,100 บาท ย้ำนะครับว่าถ้าเรานำราคาเปรียบเทียบส่วนต่างของ Ninja 250 2 สูบเรียง เปรียบเทียบกับ ZX25R 4 สูบเรียงในอินโดนีเซียนำมาเปรียบเทียบราคาในเมืองไทยของเรา นี่คือราคาประมาณการคร่าวๆนะครับว่า ZX25R รุ่นใหม่จะมีราคาประมาณ 211,660 บาท ถึง 233,100 บาท ซึ่งจะต่ำกว่าราคาที่ผมได้บอกไว้ประมาณ 10,000 ถึง 30,000 บาทเลยทีเดียว ฟังราคาอย่างนี้แล้วเชื่อว่าหลายคนนะครับคงจะดีใจไปตามๆกัน เพราะว่าราคานั้นถูกกว่าที่ผมได้คาดหมายไว้ เป็นเรื่องที่ดีนะครับถ้าหากว่าราคาของ ZX25R รุ่นใหม่ จะมีราคาระหว่าง 210,000 ถึง 230,000 บาท จริงหรือไม่อย่างไรนั้นไม่มีใครตอบได้ในขณะนี้ครับ คงต้องมาเกาะติดกระแสข่าวกันต่อไป เพราะว่านี่เป็นเพียงคำบอกกล่าวของแฟนเพจคนหนึ่งที่อินโดนีเซีย ที่อาจจะได้ข้อมูลจริง ๆ มา หรือข้อมูลที่เท็จมาไม่มีใครทราบได้ในขณะนี้ แต่ว่ากระแสข่าวดังนี้เป็นกระแสข่าวที่คนอินโดนีเซียติดตามอย่างมากมายทีเดียว เอาละครับ เรื่องราวของ Ninja ZX25R ไม่จบเพียงเท่านี้ มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ